สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
มังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมนังนิธิตัง ปาณาติปาทาน เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนา
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะว่าตามนะอิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ สังฆทานานิสปาริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สังฆทานานิสปาริวารานิ ปฏิคันหาโต อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร สังฆทาน พร้อมด้วยของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ภัตตาหาร สังฆทาน พร้อมด้วยของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่บิดามารดา ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ และเจ้ากรรมนายเวร ตลอดกาลและนานเทอญ สาธุ โยมมีสังฆทานก็ถวายได้เลยโยมมีสังฆทานก็เลยถวายได้
โยมประเคนเลยอ่ะโยมประเคนเลย สอง ประเคนเลย อ้าวก็ได้หลายซองแค่มันหนึ่ง โอ้เขียนลงมาแบบ
พิเศษนะ
ครับค่าน้ำมันรถ
บอกร้อยพิเศษนะได้พิเศษ เลขาต้องสาม
ไม่น่าเอานะในขาไม่น่าเอานะ
ขาตำบลต้องสามซอง
มีตรงเปล่าไว้ล่ะ
ลูกสาวเนาะ เลี้ยงไว้เถอะลูกสาวคาครีมบำรุงผิว
ถ้าคีบำรุงผิว
วะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปริตังตุมังคิปะเมวะสมิจันโต สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินาศวัตวันตรายโยสุขี ที ขายุโก ภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุฒาปจายโน จัตตา
ขอสักการะบูชา จาริยาคุณา นันต์ บรบวนเอาทุกสิ่งอันมาสารพันสรรเสริญสุนทรเป็นบทเป็นกลอนเก้าพันนานา พระสงฆ์ผู้องค์ล้ำเลิศผู้แปลวผู้เพลิดประเสริฐศิลา มวลสีสองสามัญญามีมากเมตตาตั้งต่อมโน อาจาริโยญาณธรรมจารี
อยู่บนบ้านเมืองเมืองคอนกำแก่นนครงามน้ำธานี